ฝึกหลังหลวมในท่ายืนต่อนะครับขั้นแรกนะครับเราขมิบก้นเขม่าท้องในมัดขวางนะครับ ปล่อยนะครับขมิบก้นเขม่าท้องมัดขวางครับค้างไว้นะครับตรงนี้เราจะได้แล้วพอค้างไว้นะครับ เราเอาลูกบอลนะครับ วางไว้หลังส่วนบนนะครับเพราะว่าบางคนขมิบก้นเขม่าท้องแล้วก้มไปอย่างนี้เลยนะครับ หลังส่วนบนก็จะอ่อนแรงอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเหยียดหลังส่วนบนไว้นะครับขมิบก้นเขม่าท้องเราค้างไว้นะครับแล้วก็ยกขาขึ้น ข้างหนึ่งนะครับ 1 2 3เกร็งไว้นะครับ ให้อยู่นะครับ2 4 5 6 7 8 9 10เอาลงครับขมิบก้นเขม่าท้องเกร็งไว้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาลงนะครับขมิบก้นเขม่าท้องนะครับ เกร็งไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขมิบก้นเขม่าท้องเกร็งครับ3 4 5 6 7 8 9 10จากนั้นนะครับให้เราไปฝึกบน balance board นะครับ เพราะว่าจะได้กระตุ้นการใช้กล้ามเนื้อท้องและหลังทุกครั้งที่เราเดินหรือยุกยืนนะครับ เราจะฝึกอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ขมิบก้นเขม่าท้องครับเหยียดตัวตรงนะครับแล้วย่อเข่าลงนิดนึงนะครับ เกร็งค้างไว้ครับมันจะอยู่นะครับ ถ้าเรา ผ่อนตรงนี้อาจจะเซแล้วลงเลยนะครับ จึ๊บ ค้างไว้เพื่อกระตุ้นว่าเราจะใช้ตลอดเป็นกระตุ้น reflex นะครับถ้าเราใช้ตรงนี้ตลอดเราก็จะมีอะไรบล็อกเอวเราละหลังก็จะไม่หลวมละ โอเค